กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสู่ม่องสู่บอนเด้อวันนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าเช้าแหงนี่พี่น้องหกโมง หกเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง
บรรยากาศยามเช้าทั้งวันปีเริ่มวันนี้นะ
วันเสาร์
ครับสวัสดีพี่น้อง
กราบสวัสดีหรือสบายดี
มื้อนี้ครับ สบายดีพี่น้องเราจะไปอัน
หาเลาะป่า
มื้อนี้ทดสอบทดสอบฝีมือพี่น้องไปหาแหย่ไข่มดแดง
เฮาสิพาพี่น้องเลาะป่าหาแย่ไข่มดแดงหาอาหารสั่นสูงเขาผูเนาะนะ
เป็น เออ เป็นครั้งแรกพี่น้องยังไม่เคยแหย่จักเถือจะไปลองเบิ่งพี่น้อง
ครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ไปพี่น้องตามเพิ่งนำกัน
เธอเย็น
ค่อนข้างแถวปลาแถวหกอยู่แล้วมึงไปกะ
เป็นตาได้กินอยู่บ่
แต่ตอนแต่ตอนนี้อยู่ในแผนซะก่อนพี่น้อง
เป็นตาได้กินอยู่บ่
ได้กินได้กิน
ครั้งแรกพี่น้อง
บ้องตัวนี้ใช่ปะ
นำรุ่นนำกันพี่น้อง รุ่นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเนาะ
เห็นเหยื่อเขาแล้วพี่น้องเห็นเหยื่อเขาแล้ว
เห็นละ
เห็นเหยื่อแล้ว
เห็นเห็นแม่มันหรือเห็นไข่มัน
เห็นเหยื่อมันแล้ว เป็นที่จะโยนโยนอยู่ โอ้ยพอดีอัน
สูงสูงบัดใหม่เพิ่นว่าสั้นสั้น
ที่เราไปที่นั่งหนักอยู่นี่นะ
นักเบิดตอง อ้าว โอ้ยเป็นแต่ไม่ได้กินเด้ มีขือเด้
เอาก็
ไข่อันนั้นนั่นไข่พ่อเปลี่ยนมันเนาะ
เออ
ไข่มันยังมีโล่งพี่น้องไข่น้อยมัน เพราะว่าขันไข่โล่งมันสิประมาณเดือนสี่เพิ่นไปจักแล้วเนาะ
เออ
อันนี้มันได้ไข่น้อย
เป็นซี่ไปแล้ว
พอน้องวายุลงมือเองพี่น้องคันเฮ้ยแม่น้องวายุต้อยนะเจ้าใส่ไม่กิน ผากระตาว่ำ
มีห้าวใช่ไหมน้องไหม
เฮมาแล้วพี่น้อง ไข่น้อยไข่เน็กก็ไม่ได้นะเฮ ป้าแม่
แม่มันได้
แม่มันแดงจึงคืง เออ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  เจ้าจะเทลงมา นี่เด่นในทางนี้นะเธอ
ฮะ
ข้าต้อยแล้วทางนี้
ตัวนี้คือหางจะไหม้
ห้าหอดปลาเรียบร้อยพี่น้องพอน้องอายุอย่างต้อยนี่เธอห่างหนึ่ง นี่พี่น้องเห็นนำกันบ่ ซอยห้านะแม่น้องอายุเด้อพี่น้องเด้อผู้เลือตาดีคอมเมนต์มาบอกแม่น้องอายุเด้ แม่ยุแม่น้องอายุก็เห็นหางหนึ่งนี่พี่น้องหางบักใหญ่อยู่ได้นะ เด้อแม่น้องอายุสี่สี่พี่น้องเบิ่ง นั่นพี่น้องนะนั่นแหละ หางไข่มดส้ม ขันบ้านผู้ไทยเขาสิห้องว่าหมดส้มนะพี่น้องเนาะ ขันลาวเขาสิห้องว่า ไข่มดแดง บางบางบางคนสิว่าอ้าวปีเลอร์หมดส้มนะพี่น้องเนาะ ก็คือไข่มดแดงนะพี่น้อง ผู้ไทยในสิพังหญ้าแดงนะพี่น้องเนาะ ปลาเราก็มีหุกไปเลยพี่น้อง บรรยากาศกำลังแสงแดดขึ้น วันนี้แม่น้องวายุพาพี่น้องเลาะป่าเลาะดงหาแย่ไข่มดแดงไปก้อยกินนะพี่น้อง ถ้ากินนะแม่น้องวายุเด้อพี่น้องเด้อ ผู้พ่อน้องวายุเก่าอยู่ไวๆพี่น้องเอ้ย แม่มันฮิตเส้น
ไม่ไหวพี่น้องไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว
เขาก็หมาก็ไม่ไหวแล้วเนาะพี่น้อง
กัดขนาดเลยพี่น้อง
จากพี่รพิยาเอาเลยกระถึกเอาเบิ้งนะ
เนาะ
ปาดพี่น้อง
มีแต่แม่
แดงจึ้งครึ่งยังไม่ยะเถีย
ป้าไปเทปะ
นี่พี่น้องหางนี่รอรุ่นนำกันโอ้ยเป็นตากะตาว่ำ โอ้ยมีข่อยเห็นเนาะ เออได้ไข่อยู่ได้ได้ได้ไข่อยู่ได้ อาหารสั่นสูงหากินยาพี่น้อง มีแม่แล้วหากินยาหากินลำบาก มันกัด
หมดแล้ว
อะกูหมดไหวว่ะ
ไม่ต้องมี
นั่นดิน่ามันได้อยู่นั่น ต่อยแป๊บเดียวหมดแล้วนะพี่น้องคอยเตาะเตาะหรอวะ นั่นดิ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  อู้ต่อยไม่ส้มก็เป็นนะพี่น้องเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก
อุปกรณ์หันหาพี่น้อง แบบเอ็ด
อ๋อมันมันแปลงกว่านี้เป็นปะ
โอ้ยเทโลด เอาแม่มันออกพี่น้องขาสั้นมีได้มันกัดเฮา แม่มันได้ได้แม่มันไปตำส้มกินนะพี่น้อง ตรงนี้นะอู้ยืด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 
ใส่แป้งพี่น้องใส่แป้ง
อันนี้แป้งข้าวเจ้านะ พอแล้ว เธอมันไตอ่อนนะพี่น้องแบบหาเอาแต่ไข่มัน พูดมันกำลังออก
เป็นการลอกล่อ
แต่ว่าอย่าได้อยู่แม่มันนะมันไปกินส้มเนาะ ห่อเมี่ยง เป็นตาแซ่บ
ไข่เมื่อแต่ว่า
นี่พี่น้องเบิ่งนำกันมันสิออกมาก้อนก้อนกันเนาะแล้วเขายุบออกเอาแต่ไข่มัน
พี่น้อง ในแต่แมวในแดงสีเหลืองนะพี่น้อง
กัดคักกัดแหน่เด้อ เสือต้มปลาคอได้เนาะ
โอ้พี่น้อง
ใส่ต้มปลาซ่อนพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ อันนี้กระทั่งค่ะพี่น้องเอามาเซอร์เนาะจี้มันก็ยังออกมีเก้งสับ
ก็ยังมีทันหนมองไข่ลง
นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นอีแล้วหางบักใหญ่ไอรีบักใหญ่ โพแต่ว่าพี่น้องมีเห็นนะแม่น้องวายุซ้ำ เดี๋ยวแม่น้องวายุห้าหมุมกันพี่น้อง มีเห็นซ้ำพี่น้องใบมันบัง โอ้ยโขบโขบอยู่เลยเธอโขบโขบลงมาอยู่ได้ นะพี่น้องเห็นอาหางบักไงกว่าหดกระตา เออเอ้ยคอยเธอ คอยคอยเพื่อสิหาเห็นหางหนึ่งมันมีถือสักกระตานั่น แย่ไปข้างพูนแย่ไปอือ อันนี้หลุดก็เออเออเออสั้นบาทนี่ เนาะไข่เขาเปลี่ยนมาแล้วแล้วไม่เหมือนไข่โลงดอก
แม่ไม่หนัก
เอาลงมาเบิ้งเอาลงมาเบิ้ง
นักแม่นี่หนักตัวนี้
หนักแม่หรือหนักขี้เยอะหรือหนักพี่เลอ
ไม่เคยลงผลได้ตัวนี้ไม่เคยลงผลตัวนี้นะ
เบิ้งน้ำกันพี่น้อง นั่นเดมานมานพี่น้องมาน
อืม เดี๋ยวไป
ป่านแล้วพอน้องอายุอะหังเก้าหมันเออหังอันเขาก็เอ็ดพี่น้อง มันก็ได้สนิแล้วเนาะ
ไปพี่น้องเราไปเบิ่งน้ำกัน
ไปไปเรื่อยๆ
แงะมอง กำลังมาไข่ลง
พออีกแล้วพี่น้องหางตาย <laughs> หมาเรียนเหรอ หางมันห่างแล้วพี่น้อง
มันต้องหาตัวหางมือเนาะ
เออ
หน้าหางมือนะตัวนี้
พอน้องอายุมาทอดซะก่อน โอ้ยดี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  เอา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  อย่างกระติกอึดนะพี่น้องไปสิว่ำสิ โอ้ยไข่สับแต่แท้แต่นี้นะ เนาะ
ต้องมันนี้
แต่ว่าสิน้อย
ขึ้นโลก
โอ้ยแกงจิ้มโลดได้อยู่นี่นะ นี่ฮะ แต่เงาเงาอยู่ พี่ลึก
เดียวพี่น้อง
หางเดียวได้นี่พี่น้องได้กำหนึ่งเด้อได้ถ้วยมาตุ่มหน่อย เอ็ดคือเก้านั่นแหละพี่น้อง ข้าวผาเอ็ดเนาะคันนี้เอ็ดกับแม่มันสิกัดเห่าละ แป้งกับแป้งอันข้าวเจ้าได้เนาะ แป้งข้าวเจ้าได้มีแม่แป้งถาได้พี่น้อง
พูดมันจะขับใคร
คันแป้งถาค่ะเบอร์แล้ว
มันจะขับใครมันนี้นะพี่น้อง
มันจะเอาไข่มันนี้เลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิธีชีวิตของคน ลาวเนาะหาอยู่หากิน ตามป่าตามดงนี่แหละ เดี๋ยวนี้หางมันอึดเนาะตะเก้าเสือหางลายแล้วมันก็ได้ลาย นี่หางมันมีคอยลายพี่น้อง แต่ว่าไข่ลุงได้ได้นี่ เนาะ ยวยวายอยู่นี่
มันก็พวกหางแรกพี่น้องที่มันได้ไข่ลง
หางแหลกแหกหมาน มันเป็นหางแหลกละลายหางนะ
หางแรกของไข่ลงเหรอ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องแชร์ไปเรื่อยๆ
แม่ แม่มันนี่ก็จะเป็นลายพี่น้องเอ้ย บ่เบิดจักเทื่อ แม่มันลายกว่าลูก
กินทั้งแม่มันนะ
ง่ายมองก็ง่ายมองก็
อ่ะโอ้ย ไปแล้วพี่น้องซองหอซองหังสามหังซ้อนกัน
บ่ซอยก่อน
โอ้ยโอ้ย นี่พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆ
สามหังพี่น้องแต่ว่า เรามีมั่นใจว่าใครมันจะได้ซ้ำใด
แต่ว่าเอามันก็ได้อยู่นะโยนๆอยู่นะ เบิ่งใกล้ๆกันเนาะพี่น้อง
โอ้แมวนี่แมวเบาพี่น้อง
กินเม่งได้เนาะ
ร้ายกว่าใครมันอีกแมวนะ
กดแสพี่น้องกดแส หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ แน่นั่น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 
โอ้เห็นลงพื้นนักลาย
ใครเข้าปีนมันได้ แทงมือแทงมือ คือบังแท่นนะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องเนาะ ซองหางใกล้ๆกันเลย เอาหางตัวหน้าหางเลยจ้ะโอ้ย มานมานผู้นี้พี่น้องมือแหลกกับมาน
หัว
โอ้ยเด็กกันเลยอู้
ห่าง ห่างแล้วตัวนี้นะ
ห่างและ
เออห่างเลยนี่ปงปง นะ
เออแสดงว่าเขาต่อยแล้วมันเอ็ดตัวนี้เนาะ
เออ
อดเลยพี่น้องเอ๋ย
ไป ไปท่อพี่น้องไปท่อท่อท่อ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อ๋อตัวแม่มันพี่น้อง
ป้า ดอย่าเอ็ดแทงละมูด แม่ล้วนๆต่อยเอาแม่หมดส้มมาเรียนรอพี่น้องเอ้ยมีแม่นไข่ได้ ต่อยเอาแม่มัน
แม่ล้วนๆพี่น้องแม่ล้วนๆ
แดงจมกลมมาเรียนรอ
ปวดกระตาก่อนขู่กระตาเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมเต็มถาดแม่มันนะพี่น้อง ป๊าดเป็นตะย่าม พี่น้อง
แดดเริ่มงอเลยพี่น้อง
พอน้องอายุจนปวดหอนโม่
สังเกตบางขอพี่น้องแดงหมดเลย
เมื่อนี้ทั้งโมทั้งเจ็บพี่น้องเอ้ย โผดโผทั้งเอาหอนเอาหล่น
ว่าจะได้พี่น้องงาน
หากินอาหารอันนี้หยาลีพี่น้อง ขอค่ะแดงหมดเลยพี่น้อง
ไม่ได้
จนสายพี่น้องเอ้ยบาทนี้เขาก็เยอะมือแล้วและต้อยถังนี่กับมือเนาะ นั่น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  สวะสวะพี่น้อง แดดก็ออกอะไรเห็นเนาะ แดดออกแล้วมันส้มกัดแล้วมันเจ็บพี่น้องมันแสบเข้ากัน
แซ่บเนาะ มื้อเช้านี้มีได้เป็นเฟ้อกัดกับพี่น้องอดได้เลย
เมื่อเช้านี่มันยังอันธรรมดาป่ะ มาช่วยหมาช่วยหมาพอมาแสบเฮาแสบเฮา
อดมีได้ได้ปัด
ซองหางพูดได้พี่น้องนะ
สาม
สามบ่ ให้เชื่อ เออเห็นแล้ว แม่น้องอายุนี่ตาไม่ดี วันนี้ต้องหมอบเพื่อพอน้องวายุอีกพี่น้อง แม่น้องวายุมีไหว พอน้องวายุจัดการเอง ต่อยอะหมดไปแล้วมันนะคะ โอ้ยแสบพี่น้องเอ้ยเจ็บเจ็บ
เป็นแง่
สำคัญนะกัดแต่แถวขอได้เหมือนส้มนี้เนาะ มากัดแต่แถวขอ
ใส่ตัวนี้อยู่แข็งอย่างเดียว
อาหารสั่นสูงสั่นต่ำก็ได้เด้อพี่น้องเหมือนแต่สั่นสูงได้ มันอยู่ต่ำ โอ้ย รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ รอบสุดท้ายเลยเด้อนี่นะเด้อ เมื่อบัดนี้เมื่อ อันนี้นี่พี่น้อง เครื่องทางพี่น้อง โอ้ สีมือพอน้องวายุล้วนๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
กดติดตามด้วยเด้อ
กดติดตามช่องแม่น้องวายุนะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
หาวกวนพรนะมีแม่นว่าหัง <laughs> มีแม่นว่าใครเหมือนส้ม
หาจะแฮนนำพี่น้อง ถ้าจะโคนำ กัดหดโข
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนีพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด ซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อสิมีพลาดคลิปหน้า ของแม่น้องวายุ
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
ไปแล้วพี่น้องเบิ่งได้มันกำลังอ้อแล้วพี่น้องนี่ นั่น จั่วจั่ว เหมือก้อยกินแซ่บๆไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี